โตโน่ปล่อยความหวานแต่งานนี้หลุดโฟกัสที่หน้าณิชา หวานไม่แผ่วจนทำแฟนคลับฟินกระจายอยู่เรื่อยๆสำหรับโตโน่-ภาคินกับณิชา ณัฏฐณิชา เมื่อสิ้นปีได้พาครอบครัวไปเลี้ยงอาหารฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่างอบอุ่นมาแล้ว ล่าสุดโตโน่นั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่ณิชาพร้อมแท็กหา และข้อความที่ระบุว่าฉันอาจจะไม่พูดหวานแต่ฉันจริงใจเสมอ ไม่บอกหรอกว่ารักเธอ โปรดดูที่การกระทำสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน โดยทางณิชาได้คอมเมนต์ว่า โอ๊ยแกล้งเหรอ ทำไมถึงมีแต่รูปสีนี้แล้วทำไม หน้าณิชาดำแบบนั้น งานนี้แฟนคลับต่างแซวในความน่ารัก ความบอกรักทั้งที่ว่าไม่มีคำว่ารักของโตโน่ แต่ก็ยังอดแซวเรื่องภาพไม่ได้ว่าพี่โน่นั้นแกล้งณิชามาก จะแกล้งกันไปชมกันเลยจ้า